อ่ะมาเริ่มเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวพี่เองเป็นเรื่องที่ผ่านมาประมาณสัก ตอนนั้นมห้าก็สิบเจ็ดอ่ะสิบปีแล้วอ่ะสิบสิบสามสิบสี่ปีแล้ว อ่าเป็นเรื่องที่ทุกจนถึงทุกวันนี้นะก็ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ว่า ละเมอหรือเปล่าฝันหรือเปล่าหลอนไปเองว่าอะไรอย่างเงี้ย
รอดอปะ
หลอน เออเรื่องรอดอใช่ แต่ว่านี่คือเป็นอ่ะย้อนกลับไปตอนนั้นอายุสิบเจ็ด ไม่ใช่สิบห้าไม่ใช่สิบห้าไม่ต้องถามแล้วสิบเจ็ด
แล้วสิบหกอ่ะ
สิบหกเข้ามากรุงเทพไม่ใช่อันนั้นของแม่
สิบสี่อ่ะ ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สิบสี่อ่ะ
อะไร
ไม่เล่าละไม่เล่าละไม่เล่าละ
อะโถ เอ้ย
สิบสี่ครั้ง
อ่ะ
อ่ะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดตอนนั้นคือ อยู่รอดอปีสอง อยู่รอดอ
อันนี้พี่หมายถึงตัวพี่เองเหรอ
ตัวพี่เองเลยอยู่รอปีสองตอนนั้นอ่ะ
ใช่
เป็นยุคที่รัฐบาลเนี่ยใช้งบแบบ อ่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะปราบปรามยาเสพติด
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดี
เออใช้เขาแบบใช้ใช้งบปราบปรามเออใช่อ่ะอันนั้นแหละเป็นยุคของ
อุ้ยทักษิณทักษิณ
ท่านทักษิณ เออแล้วก็
พลตำรวจโท
อ่ะแล้วทีเนี้ยปีสองอ่ะปกติเขาจะให้ไปแค่สามวันถูกไหมแต่รอบเนี้ย
อ่ะใช่
เออเขา ปีสามเขายกเลิกเลย ตอนนั้นนะปีสามยกเลิกเลยแล้วให้ปีสองอ่ะไปห้าวัน กูก็ไปซึ่งเอาจริงตอนไปรอดอเนี่ยแม่งไม่แม่งไม่แม่งกูไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยกูก็แค่กลับมาวันสุดท้ายที่กลับจากรอดอคือ อ่า วันที่ห้าลงจากรถกำลังจะกลับแท็กซี่คือกลับมาในในกรุงเทพแล้ว อ่าเราก็ ป่วย ป่วยป่วยแบบจะตายแล้วอ่ะคือเหมือนกับไข้ขึ้นประมาณแบบสามสิบเก้าสี่สิบอะไรเงี้ยคือต้องต้องการโรงพยาบาลแล้วอ่ะเออเอออารมณ์อย่างนั้นนะเพราะว่ามันมันไม่ได้นอนด้วยเจอแดดเจอเจอฝนเจอลมอะไรอย่างเงี้ย
ๆไข้หวัดใหญ่
เออเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โทษทีต้องเล่าย้อนไปก่อนหน้าที่จะไปเข้าค่ายรอดอก่อน ย้อนไปก่อนที่จะไปเข้าค่ายรอดอเนี่ยคือ บ้านที่อยู่จังหวัดนนท์น่ะที่ตอนนี้พี่พี่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ อ่า เพิ่งย้ายเข้าไปได้ประมาณสัก สี่เดือน สี่เดือนตอนนั้นเราก็แต่งห้องแต่งอะไรไปแล้วรู้สึกว่าห้องแม่งโล่งไปเว้ยห้องแม่งโล่งไปก็เลยไปไปถ้าพูดตรงๆก็คือไปไปดอยก็โซฟามาโซฟามาตัวหนึ่งเป็นโซฟาของ
ที่เขาที่เขาทิ้งเหรอ
ไม่ไม่เป็นเป็นโซฟาของของของคุณย่า เออเนกอะป่ะเป็นเป็นโซฟาของคุณย่าที่แบบอายุประมาณสัก ยี่สิบปีได้แล้วอ่ะคือหนังแบบแม่งแตกแบบเละเทะไปหมดเลยแต่แต่ตอนนั้นคือบิวห้องเป็นไม้เป็นแบบวินเทจอะไรเงี้ยก็เลยเอาเอาไอ้โซฟาเนี้ยขโมยขึ้นมาเลยแล้วก็ให้พ่อซื้อให้เขาใหม่ไปอืมเราก็หยิบขึ้นมา อ่ะแล้ว น้องชายอ่ะมันชอบมานอนด้วยน้องชายจริงๆห้องคือในบ้านเนี่ยมีห้องคนละห้องนะแต่ว่าน้องชายเนี่ย มันชอบมานอนด้วยแล้วทีเนี้ยตอนนั้นพี่ก็แบบมีแฟนมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะนอนที่โซฟามันก็จะนอนที่โซฟา
แฟนคนไหน
แฟนคนเก่าแล้วคนเก่าแล้ว ผมก็
คนที่เท่าไหร่
คนที่เท่าไหร่จำไม่ได้ผมจำไม่ได้จำไม่ได้
เอ๊ะคิดสงสัยเว้ย
เออ
<chuckles>
แล้วปุ๊บผมก็แบบ
พี่บอกมีมาหลายคนแล้วแฟนอ่ะ
อ่ะน้องผมก็มานอนมานอนบ่อยมากเลยโซฟาแต่ว่าปกติแล้วอ่ะคือนึกนึกภาพนะเปิดประตูห้องมาปุ๊บขวามือเลยอ่ะจะเป็นห้องน้ำ อ่ะแล้วก็เป็นโซฟาแล้วก็จากโซฟาไปมันจะเป็นหน้าต่างซึ่งปกติแล้วน้องอ่ะจะหันหน้าไปทางหน้าต่างนอนหันหัวไปทางหน้าต่างมันก็จะแบบอ่ะ
อ่า
นอนไปนอนมา เป็นเดือนอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไร จนมีอยู่วันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละประมาณ ตื่นขึ้นมา อยู่ดีแม่งก็เดินมาแล้วก็แบบ ไอ้เหี้ยเมื่อคืนแบบแบบพี่บอม ไอ้เหี้ยเมื่อคืน เจอว่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่แบบ ไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าเหรออืม แค่นี้แค่นี้เลย น้องพี่ก็แบบ เออไอ้เหี้ยปรึกษาไม่ได้ละ แต่ตัวมันเองก็เป็นคนที่ไม่กลัวอยู่แล้วเหมือนกันก็เลยเออช่างแม่งใช้ชีวิตกันต่อไป จนแต่ผ่านไปอีกแบบสามสี่เดือน ไป จนลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะจนลืมเรื่องนี้ไปแล้วก็ไปเข้าค่ายแล้วก็กลับมาจากค่าย ห้าวันกลับมา ปุ๊บรู้สึกไอ้เหี้ย เรียกแท็กซี่กลับบ้านจะตายอยู่แล้ว แบบ จะตายแล้วอ่ะตอนนั้นคือแบบเหี้ยแม่งไข้ขึ้นปวดหัว จะอ้วกลงรถมาอ้วกแตกเลยตอนนั้นคือหนักมากป่วย ขึ้นแล้วแล้วแล้วเราก็แบบลงจากรถเดินขึ้นบ้านตอนนั้นเดินขึ้นบ้านทุกคนในบ้านไม่อยู่ ไม่อยู่เลยมีมี แม่บ้านอยู่คนเดียว น้องพ่อเพื่ออะไรเขาออกไปกินข้าวไปซื้อของอะไรเงี้ยกันไปหมดเราก็เดินขึ้นบ้านบ้านจ่าชั้นที่สามอยู่อยู่อยู่ชั้นที่สาม เราก็เดินขึ้นไปปุ๊บ เตียงเตียงทุกอย่างโซฟงโซฟาทุกอย่างของทุกอย่างของห้องถูกจัดวางเก็บเรียงไว้อย่างดีแม่บ้านเขาจัดการไว้ให้ละห้าวัน เราก็แบบอ่ะโอเคไอ้เหี้ย วางกระเป๋ารอดอปึ้งมุมห้อง ด้วยความที่แบบเราแม่ง รู้สึกแบบ ป่วยมากอะเราก็เลยทิ้งตัวลงไปนอนนอนขวางเตียงก่อนตอนแรก นอนขวางเตียงก่อนแล้วก็ยังยังยังไม่ได้ดึงผ้าห่มมานะเพราะว่าเตียงมันถูกแบบคลุมผ้าไว้หมดละแล้วนอนหลับ สักวันหนึ่งรู้สึกแบบ เอ๊ะคือนอนแบบนึกนึกภาพแบบว่าคนตัวอยู่บนที่นอนแล้วขาอยู่อยู่แบบอย่างนี้ป่ะอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวตัว
นอนไม่ได้แบบ นอนไม่เต็มตัว
ขาห้อย
เออแบบขาขาขาห้อยไว้อะคือแบบว่ากูมีแรงแค่นั้นอะที่จะลากตัวเองไปไปที่เตียงอะเราก็แบบอ่ะ เชี่ยนอนได้แค่เนี้ยแล้วตอนนั้นคือรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะใครแม่ง มาสะกิดตรงตรงข้างๆข้างๆเอวเราอะที่มันเป็นเป็น เขาเรียกอะไร เตียงอะ
ชายโครง
จั๊กจี้จั๊กจี้
ไม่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 คือคือไม่โดนตัวกูเลยไม่โดนไม่โดนเลยแต่แต่รู้สึกว่าเอ๊ะมีใครมาดึงเตียงดึงดึงผ้าอะไรอย่างเงี้ย กูก็แบบ ไอ้เหี้ย แม่งขั้นเนื้อขั้นตัวตอนนั้นนะคิดว่าแค่ว่าขั้นเนื้อขั้นตัวอะแบบนอนไม่สบาย ตัดสินใจ ลุก
ชักว่าว
ลุกไม่ใช่ลุกแล้วขึ้นไปนอนแบบนอนนอนตามปกติดีๆแต่ว่าแล้วอ่าแล้วเราก็ห่มผ้าแล้วตอนรอบนี้เราก็ห่มผ้าแล้วตอนแรกก็รู้สึกแบบ เหมือนเดิมความรู้สึกแม่งคือแบบเอ๊ะใครแม่งมากดหมอนมากดเตียงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ลืมตาตื่น ใครวะตอนแรกคิดว่าแบบ ใครเข้ามาในห้องอะไรเงี้ย ลืมตาไม่มี ปวดหัวละหลับต่อหลับต่อทีนี้ ผ้าห่มที่เราคลุมไว้ จะจะเป็นคนที่แบบเอาผ้าคลุมแบบครึ่งปากอะไรเงี้ยแบบโผล่แต่จมูกไว้อะไรเงี้ย ถูกดึงลงมาเหมือนแบบค่อยๆลากตึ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 ก จนมันอยู่ที่ประมาณแบบหน้าอกมันก็ดึงขึ้นตอนแรกก็ดึงขึ้นดึงขึ้นแบบอาจจะคิดแบบเอ้ยนี่หรือว่าตีเรากระดิกหรือเปล่าอะไรเงี้ยดึงขึ้น ดึงขึ้นปุ๊บ ลืมลืมลืมเปิดซาวลืมเปิดซาว อ่ะพอ พอพอพอดึงขึ้นปุ๊บเราก็แบบอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยดึงขึ้นลืมตาตื่นอีกทีนึงยังยังไม่เป็นไร สักพักหนึ่งแม่งเหมือนเดิมเลยตึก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 อ้าวเหี้ยมากองอยู่ตรงหน้าอกอีกละ จนแบบตอนนั้นนะยังไม่ได้ลืมตาแต่คิดละคิดในหัวละ เฮ้ย กูขอเถอะว่ะไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวละ ไอ้สัตว์กูไม่ไหวละกูกูปวดหัวมากเลยกูขอนอนก่อนแล้วเดี๋ยว มึงจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงค่อยว่ากันตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นเราก็แบบเหี้ยไม่ไหวละ รู้สึกว่าแบบกำลังจะหลับกำลังจะหลับ ผ้าห่มที่ถูกคลุมไว้หลังหลังจากที่แบบนึกนึกนึกคำนั้นออกไปนะ กำลังจะหลับเลยผ้าห่มแม่งถูกดึงทีนี้ไม่ใช่แม่งดึงตึกตึกตึกละแม่งถูกดึงแบบเหมือนกับจับจากหน้าแข้งเราอะแล้วกระชากลงมา พึบ ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งมากองอยู่ตรงแบบประมาณสะดือ เราก็แบบลืมตาตื่นขึ้นมาไอ้เหี้ยภาพที่เห็นอะคือปลายเตียงมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีโซฟาหันหันหลังให้ให้เตียงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นโซฟาเออเป็นโซฟาอย่างนี้นะแล้วคนอะ
อืม อ่าอ่า
นี่กูเห็นเป็นคนเลยนะแม่งยืนอยู่บนไอ้ไอ้พนักพิงโซฟาเต็มตัว เต็มตัวแบบไม่มีเหี้ยไม่มีเบอร์แบบในหนังไทยจะมีแบบเบอร์ขาเบอร์แขนเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นหน้าเลยปะ
แม่ง แม่งชัดแบบพันเก้าอ่ะ
ตัว
high def อ่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงอ่ะแต่นี้สิ่งที่พี่จะจะจะบอกคือเราสิ่งที่เราเห็นนะเรานอนอยู่เราก็ลืมตาขึ้นมา ปุ๊บเห็นชัดเจนทุกอย่างชัดเจน เสื้อผ้าหน้าผมหน้าเห็นชัดชัดเป๊ะผมดัดหยิกแบบยาว
หน้าสวยปะ
อะไรนะ หน้าปกติหน้าปกติเลยหน้าปกติผู้หญิงอะเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิง
หน้าสวยปะ
ไม่เละ
อ่าผู้หญิงไทยทั่วไปไม่เละไม่เละไม่มีที่อะไรเละเลย
หันหน้าให้ให้พี่บอมอ่ะ
หันหน้าชนกันเลย อืมแล้วมองลงมาที่เรา พี่ก็แบบ คือแบบตอนนั้นคือแบบกูแบบ หงุดหงิดแล้วกูไม่ไหวละ เฮ้ย คิดในใจเอ้ยไม่รอบนี้แม่งไม่ได้คิดในใจเลยพูดออกมาเลย ขอเหอะ ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยยังไงอ่ะจริงหรือไม่จริงหรือที่อะไรก็แล้วแต่อะขอนอนก่อนแม่งตอนนั้นน่าจะทักแบบโพเพละเออแบบขอนอนก่อน ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆสุดท้ายเว้ย หลับตา แล้วก็หลับไปเลยยาว เรื่องนี้ก็เลยแบบโอเคแล้วก็ตื่นไปทีประมาณสักสี่ทุ่ม อาการแม่งคือแบบดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นตื่นมากินยงกินยา ก็ลุกขึ้นไป น้องชายน้องสาวพ่อเพื่ออะไรมาหมดน้องชายแม่งก็ขึ้นมาบนห้องเหมือนเดิม ขึ้นมาบนห้องเหมือนเดิมแม่งก็ถามว่าเอ้ยก็นี่นี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย กูเจอว่ะ แค่พูดประโยคนี้ไปนะแค่พูดประโยคนี้ไปนะ บอกกูเจอว่ะ น้องแม่งพูดสวนมาเลย ผู้หญิงผมหยิก ใส่กระโปรงชุดสีขาว ผมหยิกๆยาวๆใช่ไหมยังไม่ได้เล่าเหี้ยอะไรเลยนะแค่พูดว่าเฮ้ยกูเจอว่ะ แม่งพูดสวนมาเลยน้องชายคำนี้เลย ชี้หน้าเลยผู้หญิงผมหยิกชุดสีขาวอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ เป๊ะแบบเป๊ะแบบเป๊ะชิบหายอ่ะคือแบบ เป๊ะเลยอ่ะก็เลยถามว่าเฮ้ย ตอนนั้นตอนนั้นคือแบบหัวเราะก่อนที่มึงรู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย แม่งบอกว่าจำเรื่องที่เคยเล่าให้ฟังได้ไหมว่ามันนอนโซฟาแล้วเจออะ เออจำได้ไหมก็เลยว่า อ๋อจำได้ที่บอกว่ามานอนโซฟาแล้วก็ เจอแบบเจอเจอผีแล้วก็ ตกใจตื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกใช่อ่ะไหนเล่ามานี้เกิดอะไรขึ้นก็มาบอกว่าวันนั้นน่ะปกติ จะนอนหันหัวไปทางโซฟาแต่วันนั้นคือมันเหมือนกับว่าเพลินดูหันอีกทางหนึ่งเพราะว่าคอมพิวเตอร์อ่ะอยู่อยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามกับห้องน้ำแล้วก็มีทีวีด้วยคือเหมือนกับว่ามันมันเปิดแบบเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ดูดูทีวีอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บมันก็เผลอหลับไป มันบอกว่าอยู่ดีๆอ่ะเหมือนมีคนอ่ะ มีไอเย็นๆอ่ะแล้วก็แบบเหมือนเหมือนมีคนมาแบบหายใจลดหน้านึกออกปะมีคนมามามาหายใจลดหน้าคือตอนนั้นน้องแม่งนอนหงายอยู่อย่างงี้ นอนหงายอยู่แล้วแม่งเหมือนแบบจังหวะที่แบบ รู้สึกว่าเอ้ยใครแม่งมามองหน้าใกล้ๆไว้ก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมาและสิ่งที่น้องชายแม่งเห็นก็คือหน้าของคนนั้นอ่ะคือแบบซูมกันอยู่เงี้ยซูมกันอยู่เงี้ยแล้วก็
โอ้ยเฮียช็อก
ผมอ่ะที่เป็นผมหยิกอ่ะที่ที่มันจำได้ว่าเป็นผมหยิกเพราะว่าผมอ่ะแม่งลงมาปลกหน้าแม่งอ่ะ แบบเนี้ย นึกออกปะอืม แม่งก็เลยแบบจำได้ทุกรายละเอียดว่า
แต่ไม่พูดอะไรใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นไม่พูดน้องพี่คือพูดไม่ออกพูดไม่ออกก็คือ
ไม่ไม่ไม่ถึง
หลับต่อ ไม่พูดไม่พูดที่เคยเจอสองครั้งทั้งพี่เจอทั้งน้องเจอก็คือไม่พูด
ไม่ถึง หน้าแล้วยิ้มหรือว่าแบบนิ่ง
หน้านิ่งๆเลยหน้าแบบหน้าหน้าเหมือนกับ นึกถึงเวลาเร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 าไปเดินแล้วเราไปสมมุติเราไปเดินตลาดแล้วเราเจอของที่น่าสนใจอย่างหนึ่งอะเราก็ไม่ได้ยิ้มให้มันนึกออกปะเราก็ไม่ได้ยิ้มหรือว่า
เหมือนโน่ตอนนี้เหรอเหมือนโน่ตอนนี้ปะ
เอออารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเออกูมองอยู่นะ
อ๋อ
อะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบเฉยๆแต่เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรยังไงนะแต่ว่าสุดท้ายหลังจากนั้น ก็เอาโซฟาออกอืมหลังจากนั้นพอพอเอาโซฟาออก ก็ไม่มีอะไรแบบนี้แล้วเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเล่าเสริมก็คือแฟนเก่าที่เคยมานอนที่บ้านอ่ะ เขา เขาจะเจออะไรแบบเนี้ยบ่อยเออบ่อยแบบบ่อยบ่อยมากๆ อืมสุดท้ายก็คือแบบเอาออกอะไรนะ
แฟนมาบ่อยปะ แฟนมาบ่อยปะ
มาบ่อยมาบ่อย
จัดปะจัดปะ
มาบ่อยเลย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอ้ย สบายสบายอยู่แล้วอืมมาบ่อย
มาบอยเหรอ
ยับเลยเหรอ
ให้กูแชร์รูปไหมให้กูแชร์รูปไหม
ใช่เหรอ
ฮะเอาไหมเฟรมเอาไหมแชร์รูปหน่อยไหม
<laughs>
เออนี่นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบ
เปิดบาร์ปะ
นี่ก็แบบ เกิดขึ้นที่ที่ที่รู้สึกว่าจนจนทุกวันเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ ไอเรื่องที่เรา ที่เรา เจอเนี่ย มัน มันคือเรื่องที่ วิญญาณหรือเปล่าผีหรือเปล่าหรือมันเป็นจากฤทธิ์ที่เราป่วย ไม่สบายปวดหัวแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยภาพหลอนอ่ะ
ผมว่าไม่ลิดหรอก ถ้าลิดน้องพี่คงไม่เจอ
โซฟามาจากไหนอะโซฟาซื้อมาใหม่หรือว่าโซฟาซื้อมือสองมา
เขาพูดไปแล้วอ่ะเตีย
จำไม่ได้อ่ะ
เหมือนไม่ได้ฟังกู
จาก จาก
มาจาก
พูด
ยายอะไร
บ้าน
อ่ะ
สักอย่างอ่ะ
ยายไงบ้านยาย
อ่าอันนี้ไปยายอีก
รู้บ้านยายแต่
ย่า
โอ้โหนั่นแหละเหมือนกัน
เออย่า
นี่ไงถูก
ไม่แล้วแล้วแล้วย่ามาจากไหนอะ
คนฟัง
ซื้อมาเขาซื้อมานานแล้วแต่ว่า
รู้ปะ
อ๋อ ย่ามาจากไหนกูรัวเลย
เล่าใหม่ไหม
อ๋อเอามาจาก
เล่าใหม่ไหม
ย่าย่ามาจากว่าปู่ทวดอ่ะคลอดออกมา
ไหน
เขาก็ซื้อมาแต่ว่าเขาใช้มานานแล้วใช้มาแบบยี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
ก็เหมือนแบบของที่แบบอาจจะเป็นที่ย่าอาจจะเจอเหมือนกันแต่ไม่ได้พูด
ไม่แต่ว่าลงไปถามเขานะเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกอะไรเงี้ยเขาใช้มานานมากแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ที่บ้านนะเขาใช้ไปที่อ่าร้านตัดเสื้อเขา
อ๋อไม่ได้อยู่ตลอด
อืม ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเขาใช้วางไว้ที่ร้านตัดเสื้อ เออ
ไอ้ที่
ประมาณนั้น
ที่ถามก็คือถ้ามันเป็นมือหนึ่งอะแล้วก็คือแบบมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขามาจากไหนทำไมต้องอยู่ในโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ในโซฟานะแต่แค่
มือหนึ่ง
แต่แค่เหมือนกับ เอาจริงๆความรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในบ้านมากกว่า
มันจะชอบนั่ง
เหมือนเหมือนอยู่ในบ้านหลังนั้นมากกว่า
แต่คุณเอาโซฟาออกไปแล้วไม่เจอไง
ก็คือ
เออ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรแต่ว่าก็ไม่เห็นเขาแล้วเออใช้คำนี้ดีกว่า
แต่ว่าผมว่าโซฟา
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ก็ให้แถมนะแถมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ้านหลังในห้องนี้แหละที่นั่งเล่นคอมกันอยู่คอมมีสองตัวนั่งเล่นคอมกับน้องนี่อย่างนี้เลยนะแล้วตรงกลางก็จะเป็นแก็บว่างๆไว้ใช่ไหม
บ้านที่เดิน
อยู่ดีๆแบบหันมาตอนนั้นเราเล่นโดต้าหนึ่งจำได้เลยพอเล่นโดต้าหนึ่งพอหันพออยู่ดีน้องหันมาจะแบบเหมือนแบบ
เล่นตัวอะไรเล่นตัวอะไร
มามาคุยเรื่องแบบ combo อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีแบบแล้วก็หันกลับแล้วเราก็ถามว่าเฮ้ยเอ้าจะคุยอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องมันก็บอกว่า ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพอจบเกมปุ๊บแม่งเดินลงข้างล่างเลย เออก็เลยถามว่า
ตอนนั้นโซฟามายัง
ตอนนั้นลูกมามาแล้วมาแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยเจออะไรไหนเล่าให้ฟังดิมันก็บอกว่าอ่ะระหว่างที่เราเล่นกันอยู่เงี้ยเนี่ยเราเรานั่งอยู่เงี้ย มันบอกว่าเดี๋ยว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 ทำท่าให้ดูแม่งมีคนมานั่งเอ้ยมายืนดูแล้วทำท่าเนี้ยระหว่างระหว่างโต๊ะสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
โต๊ะประมาณไหน
โต๊ะโต๊ะแบบโต๊ะออฟฟิศธรรมดาเลยเนี่ย
แบบติดเนี่ยเหรอ
มันติดกันบ้านมันอะ บ้านคอมมันอะ
ไม่มัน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 เกือบติดกันมันมันมีแก็บอยู่แบบ
ข้างกันเลยแต่พี่ไม่
อ๋อ
นิดนึง
เห็นใช่ปะ
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่ก็หันตามไปพี่ก็ไม่เจออะไรเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูว่าเขามายืนดูท่าไหน
อ๋อ
<chuckles>
มองไม่เห็น
อยากเล่นไอ้สัส
อ๋อ
เออ ทรง
อ๋อ
ไป
อยากเล่น
หันมา
ก่อบ่อที่ไหนเนี่ย
ไม่คือเขาคือเขาแบบมันเหมือนกับว่า
เออก่อบอก
อยากเล่น
มา เขาเขาไม่ได้มาก่อเบาะแต่เหมือนแต่เหมือนกับเขามาเพื่อมาดูว่า
ก่อบ่อ
น้องกูทำอะไรและกูอะทำอะไรอยู่ที่บ้านนี้มากกว่าเพราะว่าบ้านเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเป็นบ้านที่เป็นบ้านมือสอง
ผมบอกว่าอยากเล่น
อืม
ก่อบ่อ
อ๋อ
ใช่
แต่ว่า
เนี่ย เพราะตอน
แล้วน้อง
ดี
ไปนอน
พี่หันมาหาพี่อะ
ดีวิธี
บ้านบอมมันก็บอกนะ
แต่พี่ไม่เห็น
พี่ไม่เห็น แล้วก็เอาจริงตัวพี่เองเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเจออะไรเพราะอย่างแบบ เนี่ยเรานอนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขามาเขามาจ้องเงี้ยเราก็เราก็จ้องคืนแล้วเราก็แบบพูดไปเลยว่าเอ้ยขอนอนก่อนนะอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกเสียดายมาจนถึงตรงนี้นะว่าเฮ้ยถ้าตอนนั้นเราไม่ได้ปวดหัวไม่ได้ป่วยอะไรเงี้ยอาจจะแบบเพ่งไปเลยยาวๆก็ได้อะไรเงี้ยอืม
จัดปะ
บ้านบ้านเดียวที่ได้ยินเสียงเด็กมั้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้คนละบ้าน
คนละบ้านบ้านใช่ไหม
เออบ้านอันนั้นคลองสิบเอ็ดอันนี้บ้านที่นนท์
บ้านที่กูหยองอะ
อ๋อ
บ้านที่เจอวิ่งบันไดอะ บ้านหลังเนี้ย
ใช่บ้านบ้านที่หมูเคยเจอคือทุกคนนั่งอยู่ข้างล่างแล้ว เทปเทปที่แล้วที่เล่าให้ฟังก็คือแบบวิ่งขึ้นลงบันไดอ่ะตึ้ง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 อย่างเงี้ยอยู่เงี้ยแล้วแบบทุกคนคือแบบงงหมดเลย
เหมือนที่เราเจอเหรอ
วิ่งไล่พี่หมูเปล่า
ไม่ถ้าวันนั้นไม่ถ้าวันนั้น
อืม
สบายดีก็จัดปะ
ถ้าสบายดีก็คงแบบเอาจริงนะเหมือนแม่โตอ่ะก็ต้องแบบจัดอ่ะคุยกันอ่ะ
ถามเลยเหรอ
เออแบบไอ้ย ใคร มาจากไหน มาทำอะไร
ให้ช่วยอะไรหรือเปล่าอะไร
เออให้ช่วยอะไรหรือเปล่าอืม เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆต้องบอกแล้วว่าเป็นบ้านที่แบบ มือสองมือสามแล้ว ย้ายมาใหม่ๆอะน้องคนเล็กคนที่สี่อายุประมาณสัก ขวบ ขวบครึ่ง แม่ง คือมันจะเรียกกับ พี่บอมพี่พี่บิวแต่ว่าจะพูดแบบไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่มันจะมีอยู่เพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบเขาจะเรียกตลอดเลยแล้วจะชี้ไปทางบันไดคือ พี่ขาด อืม อันเนี้ย
ขาด
ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกว่าพี่ขาดก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงเรียกเขา
เออว่าเราเจอพี่ขาดไอ้เหี้ย
เออทำไมถ้าเขาคนนี้คือใครทำไมทำไมเอ่อแบบเราก็แบบไปถามเด็กอะเนาะใครทำไมถึงเรียกเขาว่าพี่ขาดล่ะอะไรเงี้ย
ขาขาด
น้องก็ตอบตอบแบบสไตล์เด็กอะแบบเด็กขวบกว่าสองขวบเงี้ยก็บอกอ๋อก็เขาตัวขาดไงอะไรเงี้ยเออ แค่นั้น
ขาขาดเปล่า
ไม่รู้มันถ้าขาขาดก็เรียกป้าข้างบ้านได้
อ๋อ ดีแล้วพี่
เนี่ยพี่หมูพี่
จะโชว์มันก่อน
เออ
อ่ะโอเค
อารมณ์ประมาณนี้อันนี้ก็คือเรื่องเรื่องที่แบบเคยเจอ